ในบ้าน
เป็นสองข้างเลยเหรอ
ข้างเดียวค่ะ
ตั้งใจกันนะ ว่านะโมพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ นะ อิมัง สูปา พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนังภัตตานิ สังฆทานามิ
สังฆทานามิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากังเจวะ
อัมหาการเทวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนัจจา
อาทีนัจจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
การกตานัง
ปารกปานัง
ต่อต่อจับต่อไว้จับต่อ
อ่าสาธุ
ยกเลย
วางเลย ทีนี้โยมโยมออกไปตั้งตรงนี้ได้เลยจ้ะ
กับข้าวนี่ยกไป
อันนี้ยกไปที่โต๊ะเลย
นี่ไงเจ๊ชุยมันอยากกินอันนี้
อืม ถูกใจเจ๊ชุยมัน
เออไปหมดเดี๋ยวกินไปเดี๋ยวเลยเอาไปหมด หมดแล้วเก็บตังค์นะ นั่นแหละ
โอ้ยตัวนี้ต้องถ่ายนานๆหน่อย เจ๊เอาถุงมาเปล่า เจ๊เอาถุงมาเปล่า โต๊ะเหลือด้วย น้องเมย์ตอนแรกกลัวโต๊ะไม่พอ
นั่งนั่ง ไม่ต้องเดินนะอาจารย์นะเอาแค่นี้
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
เอาเงินยากมาเกาะกันไปแล้วเร็ว
เกาะเกาะ
เอาเดี๋ยวค่อยตรวจเดี๋ยวค่อยตรวจประเคน ใจ ใจเย็นกันก่อน แล้วไป
ยะถาปริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวัยโตทินังเปตานังปะกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาน จันโทปนรโสยถามณิโชติลโสยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร กปฏิโสยาติธัมโมจายังนิทาสิโตเปตานปูชาจักตาอุรารา มรัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันเต สิริอายุจวันโนจะสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส
นู่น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  หยุดหยุด
ยุทธมันไม่ได้เอาใส่ถุงเจ๊เนี่ยเอาใส่ถุง
อยู่ให้ทำขนมมา
ฮะ
ทำขนมมาให้อยู่เหลือ
ซื้อ ห้ามออกห้ามออก เข้าแล้วห้ามออก
เอาตายครับ
อุ้ยตายแล้วอาเตอร์ อาตันไปไหนแล้ว
อาเตอร์อาตัน
ไปตันเข้าไป